สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน มาพบกับครูนิดอีกแล้วนะคะ ในบทที่สาม เรื่องทศนิยมค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องการหารทศนิยมด้วยทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างเศษส่วนกับทศนิยมกันค่ะ เมื่อเรียนจบแล้ว นักเรียนสามารถหาผลหารของทศนิยมที่ตัวหารเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างเศษส่วนกับทศนิยมได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนความสัมพันธ์ระหว่างเศษส่วนกับทศนิยมกันก่อนนะคะ นักเรียนช่วยครูเขียนทศนิยมต่อไปนี้ในรูปของเศษส่วนหน่อยค่ะ หนึ่งจุดหก เขียนเป็นเศษส่วนได้อย่างไรคะ น้องแก้วตาค่ะ หนึ่งจุดหก เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนจะได้ เศษสิบหกส่วนสิบค่ะ เก่งมากเลยนะคะ น้องแก้วตา แล้วถ้า สามจุดศูนย์สี่ เขียนเป็นเศษส่วนได้อย่างไรคะ น้องต้นกล้าค่ะ สามจุดศูนย์สี่ เป็นทศนิยมสองตำแหน่ง เขียนเป็นเศษส่วนจะได้ เศษสามร้อยสี่ส่วนหนึ่งร้อย เก่งมากๆเลยนะคะ ห้าจุดศูนย์สองแปด ล่ะคะ เขียนเป็นเศษส่วนได้อย่างไร น้องขุนค่ะ ห้าจุดศูนย์สองแปด เป็นทศนิยมสามตำแหน่ง เขียนเป็นเศษส่วนจะได้ เศษห้าพันยี่สิบแปด ส่วนหนึ่งพัน เก่งมากๆเลยนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนส่วนกลับของจำนวนต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง เศษสี่ส่วนห้าค่ะ ข้อสอง เศษหนึ่งส่วนแปด ข้อสาม เจ็ดค่ะ มีใครจะลองตอบไหมคะ น้องแก้วตาค่ะ ข้อหนึ่ง ส่วนกลับของเศษสี่ส่วนห้า คือเศษห้าส่วนสี่ เก่งมากเลยค่ะ ข้อสองค่ะ น้องต้นกล้าค่ะ ส่วนกลับของเศษหนึ่งส่วนแปด คือเศษแปดส่วนหนึ่ง หรือแปดนั่นเอง ข้อสามค่ะ น้องขุน ส่วนกลับของเจ็ด หรือเศษเจ็ดส่วนหนึ่งนั้น คือเศษหนึ่งส่วนเจ็ด เก่งมากเลยนะคะ จะมีวิธีหาผลหารของเศษสองส่วนสามหารด้วยเศษสองส่วนสิบห้าได้อย่างไรคะ น้องออมสินค่ะ นำตัวตั้งคูณกับส่วนกลับของตัวหาร จะได้เศษสองส่วนสามหารด้วยเศษสองส่วนสิบห้าเท่ากับตัวตั้งก็คือเศษสองส่วนสามคูณกับส่วนกลับของตัวหารก็คือเศษสิบห้าส่วนสองค่ะ จะได้เท่ากับเศษสองคูณสิบห้าส่วนด้วยสามคูณสองค่ะ นำสองไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ และนำสามไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนค่ะ จะได้เท่ากับห้าค่ะ จะมีวิธีหาผลหารของเศษหกส่วนเจ็ดหารด้วยเศษสามส่วนสิบสี่ได้อย่างไรคะ น้องใบบัวค่ะ นำตัวตั้งคูณกับส่วนกลับของตัวหาร จะได้เศษหกส่วนเจ็ดหารด้วยเศษสามส่วนสิบสี่จะเท่ากับตัวตั้งก็คือเศษหกส่วนเจ็ดนะคะ คูณกับส่วนกลับของตัวหาร ตัวหารก็คือเศษสามส่วนสิบสี่ส่วนกลับของตัวหารก็คือเศษสิบสี่ส่วนสามนั่นเองค่ะ เท่ากับเศษหกคูณสิบสี่ส่วนด้วยเจ็ดคูณสามค่ะ นำสามไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนแบบนี้นะคะ และนำเจ็ดไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนค่ะ จะได้สองคูณสองเท่ากับสี่ค่ะ ให้นักเรียนหาผลหารของ สองจุดสี่ หารด้วย หนึ่งจุดสอง ดูสิคะ นักเรียนคิดว่าจะสามารถหาผลหารได้อย่างไรคะ น้องต้นกล้าค่ะ เคยเรียนแต่การหารจำนวนนับกับการหารเศษส่วนเหรอคะ อืม แล้วถ้าเกิดเขียน สองจุดสี่ และ หนึ่งจุดสอง ในรูปเศษส่วนจะเขียนได้อย่างไรล่ะคะ สองจุดสี่ เขียนในรูปเศษส่วนจะได้เศษ ยี่สิบสี่ ส่วนสิบ และ หนึ่งจุดสอง เขียนในรูปเศษส่วนจะได้เศษ สิบสอง ส่วนสิบ นี่แหละค่ะ จากการหารทศนิยมสามารถนำมาเขียนในรูปของการหารเศษส่วนได้อย่างไรคะ เขียนเป็นการหารเศษส่วนจะได้เศษ ยี่สิบสี่ ส่วนสิบ หารด้วยเศษ สิบสอง ส่วนสิบ นั่นเองค่ะ แล้วเราจะสามารถหาผลหารของเศษส่วนได้อย่างไร เศษ ยี่สิบสี่ ส่วนสิบ หารด้วยเศษ สิบสอง ส่วนสิบ ตัวตั้งคือเศษ ยี่สิบสี่ ส่วนสิบ คูณกับส่วนกลับของตัวหารก็คือเศษ สิบ ส่วนสิบสอง ค่ะ จะได้เศษ ยี่สิบสี่ คูณสิบ ส่วน สิบ คูณสิบสอง ค่ะ นำ สิบ ไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ และนำ สิบสอง ไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนค่ะ จะได้เท่ากับ สอง ค่ะ จากที่เรารู้ว่า สองจุดสี่ หารด้วย หนึ่งจุดสอง เท่ากับเศษ ยี่สิบสี่ ส่วน สิบ หารด้วยเศษ สิบสอง ส่วน สิบ ดังนั้นผลลัพธ์จะเท่ากันนะคะ คือเท่ากับ สอง ค่ะ จะมีวิธีการตรวจสอบคำตอบอย่างไรคะ ตรวจสอบคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณกับการหารที่ว่า ตัวตั้งหารด้วยตัวหารเท่ากับผลหาร หรือผลหารคูณตัวหารจะเท่ากับตัวตั้งนั่นเองค่ะ เราลองมาแทนค่ากันดูนะคะ ผลหารคือ สอง คูณกับตัวหารคือ หนึ่งจุดสอง ได้ผลคูณเท่ากับเท่าไหร่คะ ได้ สองจุดสี่ เท่ากับตัวตั้งใช่ไหมล่ะคะ ดังนั้นเราจะสรุปได้อย่างไรเอ่ย สอดคล้องกับโจทย์นั่นเองนะคะ ดังนั้น สองจุดสี่ หารด้วย หนึ่งจุดสอง จะเท่ากับ สอง ค่ะ ให้นักเรียนหาผลหารของ สี่จุดสองห้า หารด้วย ศูนย์จุดห้า ค่ะ นักเรียนจะมีวิธีการหาผลหารอย่างไรคะ น้องขุนค่ะ น้องขุนทำอย่างไรคะ เนื่องจาก สี่จุดสองห้า เท่ากับเศษ สี่ร้อยยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย และ ศูนย์จุดห้า เท่ากับเศษ ห้า ส่วน สิบ จะได้ว่า สี่จุดสองห้า หารด้วย ศูนย์จุดห้า เท่ากับเศษ สี่ร้อยยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย หารด้วยเศษ ห้า ส่วน สิบ และตัวตั้งคือเศษ สี่ร้อยยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย คูณกับส่วนกลับของตัวหารก็คือเศษ สิบ ส่วน ห้า จะได้เศษ สี่ร้อยยี่สิบห้า คูณ สิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย คูณ ห้า ค่ะ นำ สิบ ไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ และนำ ห้า ไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนค่ะ จะได้เศษ แปดสิบห้า ส่วน สิบ หรือนำมาเขียนในรูปทศนิยมจะได้ แปดจุดห้า ค่ะ ตรวจสอบคำตอบกันสักนิดนะคะ ผลหารคูณตัวหารต้องเท่ากับตัวตั้งนะคะ ผลหารของเราก็คือ แปดจุดห้า คูณกับตัวหารก็คือ ศูนย์จุดห้า หาผลคูณหน่อยสิคะ ได้เท่ากับเท่าไหร่ ได้ สี่จุดสองห้า ดังนั้นสอดคล้องกับโจทย์ คำตอบ สี่จุดสองห้า หารด้วย ศูนย์จุดห้า เท่ากับ แปดจุดห้า จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ให้นักเรียนหาผลหารต่อไปนี้ โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างเศษส่วนกับทศนิยมนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจ ให้นักเรียนย้อนกลับไปเรียนซ้ำได้เลยนะคะ และในระหว่างที่นักเรียนทำกิจกรรมอยู่นั้น ให้นักเรียนกดปุ่มพักเพื่อทำกิจกรรมก่อน และเมื่อทำกิจกรรมเสร็จ ให้นักเรียนกดปุ่มเล่นต่อเพื่อเรียนต่อค่ะ นักเรียนคงทำกิจกรรมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นเรามาหาผลหารข้อแรกกันเลยค่ะ ให้นักเรียนหาผลหารของ ห้าจุดหก หารด้วย ศูนย์จุดแปด ค่ะ น้องออมสินค่ะ ทำอย่างไรคะ เนื่องจาก ห้าจุดหก เท่ากับเศษ ห้าสิบหก ส่วนสิบ และ ศูนย์จุดแปด เท่ากับเศษ แปด ส่วนสิบ จะได้ ห้าจุดหก หารด้วย ศูนย์จุดแปด เท่ากับเศษ ห้าสิบหก ส่วนสิบ หารด้วยเศษ แปด ส่วนสิบ ค่ะ เศษ ห้าสิบหก ส่วนสิบ เป็นตัวตั้ง คูณด้วยส่วนกลับของตัวหารก็คือเศษ สิบ ส่วนแปด ค่ะ ได้เท่ากับเศษ ห้าสิบหก คูณ สิบ ส่วนด้วย สิบ คูณ แปด ค่ะ นำ สิบ ไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ นำ แปด ไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนค่ะ ได้เท่ากับ เจ็ด ค่ะ ตรวจสอบคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ที่ว่า ผลหารคูณตัวหารจะเท่ากับตัวตั้งนะคะ ผลหารของเราคืออะไรคะ เจ็ด ค่ะ คูณกับตัวหารก็คือ ศูนย์จุดแปด ผลคูณได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้ ห้าจุดหก สอดคล้องกับโจทย์นะคะ ดังนั้น ห้าจุดหก หารด้วย ศูนย์จุดแปด เท่ากับ เจ็ด ค่ะ ข้อต่อไปกันเลยนะคะ ให้นักเรียนหาผลหารของ สามจุดห้าสอง หารด้วย สองจุดสอง ค่ะ น้องต้นกล้าค่ะ ทำอย่างไรคะ เนื่องจาก สามจุดห้าสอง เท่ากับเศษ สามร้อยห้าสิบสอง ส่วน หนึ่งร้อย และ สองจุดสอง เท่ากับเศษ ยี่สิบสอง ส่วนสิบ จะได้ สามจุดห้าสอง หารด้วย สองจุดสอง เท่ากับเศษ สามร้อยห้าสิบสอง ส่วน หนึ่งร้อย หารด้วยเศษ ยี่สิบสอง ส่วนสิบ ค่ะ เศษ สามร้อยห้าสิบสอง ส่วน หนึ่งร้อย เป็นตัวตั้งนะคะ คูณกับส่วนกลับของตัวหารก็คือเศษ สิบ ส่วน ยี่สิบสอง ค่ะ ได้เท่ากับเศษ สามร้อยห้าสิบสอง คูณ สิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย คูณ ยี่สิบสอง ค่ะ นำ สิบ ไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ และนำ ยี่สิบสอง ค่ะ ไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน จะได้เศษ สิบหก ส่วน สิบ หรือนำมาเขียนเป็นทศนิยมจะได้ หนึ่งจุดหก นั่นเองค่ะ ตรวจสอบคำตอบกันนะคะ ผลหารคูณตัวหารจะเท่ากับตัวตั้งไหมนะ ผลหารของเราคือ หนึ่งจุดหก ค่ะ คูณตัวหารคือ สองจุดสอง นะคะ ช่วยหาผลคูณหน่อยค่ะ ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้ สามจุดห้าสอง สอดคล้องกับโจทย์นะคะ ดังนั้น สามจุดห้าสอง หารด้วย สองจุดสอง จึงเท่ากับ หนึ่งจุดหก ค่ะ ข้อต่อไปกันเลยนะคะ ให้นักเรียนหาผลหารของ สองจุดเจ็ดห้า หารด้วย สองจุดห้า ค่ะ น้องแก้วตาค่ะ ทำอย่างไรคะ เนื่องจาก สองจุดเจ็ดห้า เท่ากับเศษ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย และ สองจุดห้า เท่ากับเศษ ยี่สิบห้า ส่วน สิบ ค่ะ ดังนั้นนะคะ สองจุดเจ็ดห้า หารด้วย สองจุดห้า จึงเท่ากับเศษ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย หารด้วยเศษ ยี่สิบห้า ส่วน สิบ ค่ะ ตัวตั้งเศษ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย คูณด้วยส่วนกลับของตัวหาร ก็คือเศษ สิบ ส่วน ยี่สิบห้า นะคะ เท่ากับเศษ สองร้อยเจ็ดสิบห้า คูณ สิบ ส่วน หนึ่งร้อย คูณ ยี่สิบห้า ค่ะ นำ สิบ ไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ และนำ ยี่สิบห้า ไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนค่ะ จะได้เศษ สิบเอ็ด ส่วน สิบ ค่ะ นำมาเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยม จะได้ หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ ตรวจสอบคำตอบกันนะคะ ผลหารคูณตัวหารจะเท่ากับตัวตั้ง ผลหารของเราคือ หนึ่งจุดหนึ่ง คูณกับตัวหารคือ สองจุดห้า ได้ผลคูณเท่ากับเท่าไหร่คะ ได้ สองจุดเจ็ดห้า สอดคล้องกับโจทย์ ดังนั้น สองจุดเจ็ดห้า หารด้วย สองจุดห้า จึงเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ให้นักเรียนหาผลหารของ เจ็ดจุดสามหนึ่ง หารด้วย หนึ่งจุดเจ็ด ค่ะ น้องขุนทำอย่างไรคะ เนื่องจาก เจ็ดจุดสามหนึ่ง เท่ากับเศษ เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ส่วน หนึ่งร้อย และ หนึ่งจุดเจ็ด เท่ากับเศษ สิบเจ็ด ส่วน สิบ นำมาเขียนวิธีทำจะได้ เจ็ดจุดสามหนึ่ง หารด้วย หนึ่งจุดเจ็ด เท่ากับเศษ เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ส่วน หนึ่งร้อย หารด้วยเศษ สิบเจ็ด ส่วน สิบ ค่ะ เศษ เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ส่วน หนึ่งร้อย เป็นตัวตั้งนะคะ คูณด้วยส่วนกลับของตัวหารก็คือเศษ สิบ ส่วน สิบเจ็ด ค่ะ เท่ากับเศษ เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด คูณ สิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย คูณ สิบเจ็ด ค่ะ นำ สิบ ไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ นำ สิบเจ็ด ไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนค่ะ จะได้เท่ากับเศษ สี่สิบสาม ส่วน สิบ หรือนำมาเขียนในรูปของทศนิยมจะได้ สี่จุดสาม ค่ะ ตรวจสอบคำตอบนะคะ ผลหารคูณตัวหารจะต้องเท่ากับตัวตั้ง ผลหารของเราคือ สี่จุดสาม คูณกับตัวหารก็คือ หนึ่งจุดเจ็ด ค่ะ ช่วยหาผลคูณหน่อยค่ะ ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้ เจ็ดจุดสามหนึ่ง นะคะ ซึ่งสอดคล้องกับโจทย์ ดังนั้น เจ็ดจุดสามหนึ่ง หารด้วย หนึ่งจุดเจ็ด จะเท่ากับ สี่จุดสาม นั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะ ให้นักเรียนหาผลหารของ เก้าจุดสี่ห้า หารด้วย สองจุดหนึ่ง ค่ะ ข้อนี้น้องใบบัวช่วยคุณครูคิดหน่อยนะคะ เนื่องจาก เก้าจุดสี่ห้า เท่ากับเศษ เก้าร้อยสี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย และ สองจุดหนึ่ง เท่ากับเศษ ยี่สิบเอ็ด ส่วน สิบ นำมาแสดงวิธีทำจะได้ เก้าจุดสี่ห้า หารด้วย สองจุดหนึ่ง เท่ากับเศษ เก้าร้อยสี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย หารด้วยเศษ ยี่สิบเอ็ด ส่วน สิบ ค่ะ เศษ เก้าร้อยสี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย เป็นตัวตั้ง คูณด้วยส่วนกลับของตัวหาร ก็คือเศษ สิบ ส่วน ยี่สิบเอ็ด นะคะ เท่ากับค่ะ เศษ เก้าร้อยสี่สิบห้า คูณ สิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย คูณ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ นำ สิบ ไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ และนำ ยี่สิบเอ็ด ไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนค่ะ จะได้เศษ สี่สิบห้า ส่วน สิบ ค่ะ นำมาเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้หนึ่งตำแหน่งนะคะ ดังนั้นคำตอบของเราจะเป็น สี่จุดห้า ค่ะ ตรวจสอบคำตอบกันนะคะ ผลหารคูณตัวหารจะต้องเท่ากับตัวตั้ง ผลหารของเราคือ สี่จุดห้า ตัวหารก็คือ สองจุดหนึ่ง หาผลคูณสิคะ ได้เท่ากับเท่าไหร่ ได้เท่ากับ เก้าจุดสี่ห้า สอดคล้องกับโจทย์นะคะ ดังนั้น เก้าจุดสี่ห้า หารด้วย สองจุดหนึ่ง เท่ากับ สี่จุดห้า นั่นเองค่ะ เรามาสรุปแนวคิดสำคัญกันนะคะ การหารทศนิยมหรือจำนวนนับด้วยทศนิยมหนึ่งตำแหน่งอาจทำได้โดยเขียนทศนิยมในรูปเศษส่วนก่อนค่ะ แล้วหาผลหาร จากนั้นก็เขียนผลหารในรูปของทศนิยมนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ตอนนี้นักเรียนคงได้รับความรู้เกี่ยวกับการหารทศนิยมด้วยทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างเศษส่วนกับทศนิยมกันแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมลองทำแบบฝึกหัด หมั่นฝึกฝนให้คล่องแคล่ว แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียน เรามาพบกันใหม่ นะคะ เกี่ยวกับการหารทศนิยมด้วยทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วนนะคะ เรามาทบทวนพร้อมๆกันนะคะ ขอให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้าร้อยสองค่ะ หน้าร้อยสองนะคะ เปิดยังคะนักเรียน อ่า ดู ดูโจทย์ข้อหนึ่งเลยค่ะ ข้อหนึ่งนะ หน้าหนึ่งร้อยสองนะคะ ว่าไง สองจุดหนึ่ง หารด้วย ศูนย์จุดสาม มันหารกันยังไง สองจุดหนึ่ง ก็ เอาจุดออก ก็เท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ด ส่วน หนึ่งตำแหน่งก็หลักส่วนสิบ หารด้วย เอาศูนย์จุดออกเหลือสามส่วนทศนิยมหนึ่งตำแหน่งหลักส่วนสิบ เท่ากับ ลอกตัวตั้งมานะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณ ส่วนกลับของตัวหารเป็นสิบส่วนสาม สิบตัดสิบ สิบหนึ่งสิบ สิบหนึ่งสิบ สามหนึ่งสาม สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด เป็นเท่าไหร่คะ เจ็ดคูณหนึ่งได้หนึ่ง เอ้ยโทษ เจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ด หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งหารเจ็ดได้เจ็ด ตอบเจ็ด ตอบนะคะ ตอบเจ็ด ต่อไปข้อสอง ข้อสองหน้าหนึ่งร้อยสอง เอาดูทศนิยมสองตำแหน่งมั่ง ศูนย์จุด สามสอง หารด้วย ศูนย์จุดสี่ เท่ากับ ทศนิยมสองตำแหน่งเป็นหลักส่วนสิบ ศูนย์จุดเอาออก สามสิบสอง ส่วนร้อย หารด้วยศูนย์จุดออกสี่ส่วนเท่าไหร่คะส่วนสิบเพราะตำแหน่งเดียว ลอกตัวตั้งมาสามสิบสองส่วนหนึ่งร้อยเปลี่ยนหารเป็นคูณ ส่วนกลับของตัวหารคือสิบส่วนสี่ตัดสิบหนึ่งสิบ สิบหนึ่งสิบ สิบศูนย์ได้ศูนย์ สี่หนึ่งสี่ สี่แปดสามสิบสอง เท่ากับแปดคูณหนึ่งได้แปด สิบคูณหนึ่งได้สิบ ได้ยังคะ เท่ากับ ตำแหน่งเดียวก็คือ ศูนย์จุดแปด ส่วนก็หายไปเป็นทศนิยมทันที ตอบเท่าไหร่คะข้อสองตอบ ศูนย์จุดแปด ค่ะ ต่อไป เอาข้ออะไรอีก เอาข้อสาม ข้อสามนะคะ ข้อสาม ทศนิยม ศูนย์จุดห้าเจ็ดหก สามตำแหน่งมั่ง หารด้วย ศูนย์จุดเก้า เท่ากับ สามตำแหน่ง ศูนย์จุดเอาออก เหลือ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ส่วนเท่าไหร่คะ หลักสามตำแหน่งหลักส่วนพัน หารด้วย ศูนย์จุดเอาออกได้เก้า ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็หลักส่วนสิบ เท่ากับ ห้า เจ็ดหก ส่วนหนึ่งพันลอกมา หารไม่ได้ เปลี่ยนหารเป็นคูณ ส่วนกลับของตัวหาร สิบส่วนเก้า เท่ากับ สิบหนึ่งสิบ สิบหนึ่งสิบ สิบศูนย์ได้ศูนย์ สิบศูนย์ได้ศูนย์ นะคะ เอาเก้า เก้าเท่าไหร่ เก้าไปหาร เก้าหนึ่งเก้า เก้าไปหารห้าสิบเจ็ด เก้าหก ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ไปลบห้าสิบเจ็ดเหลือเศษสาม เก้าไปหารสามสิบหก เก้าสี่สามสิบหก ก็ได้ หกสิบสี่คูณหนึ่งได้หกสิบสี่ ร้อยคูณหนึ่งได้หนึ่งร้อย อะไรคะทศนิยมสองตำแหน่ง ก็ศูนย์จุดหกสี่ ตอบ ศูนย์จุดหกสี่ นะคะเอาอีกข้อหนึ่งนะคะ ดูจำนวน นับจำนวนเต็มมั่ง ข้อสี่ จะทำยังไง ห้าสิบสี่ หารด้วย ศูนย์จุดหก เท่ากับ ห้าสิบสี่ ความจริงจำนวนนับเนี่ยมีส่วนเป็นหนึ่งก็ไม่ต้องใส่ไปหรอก นะหาร เอาศูนย์จุดตัดออกเหลือหกส่วนเท่าไหร่ทศนิยมหนึ่งทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง หลักส่วนสิบ เอาลอกตัวตั้งมา หารเปลี่ยนหารเป็นคูณส่วนกลับของตัวหารคือสิบ ส่วนหก นะคะ ตัวนี้ทำไงหก หกหนึ่งหก หกเก้าห้าสิบสี่ เก้าสิบสี่ตัวนั้นไม่มีแล้ว ก็เอาคูณเก้าคูณสิบได้เก้าสิบส่วนหนึ่ง หนึ่งหารอะไรก็ได้ จำนวนนั้นยกเว้นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์หารด้วยหนึ่ง หนึ่งหารด้วยศูนย์ก็ได้ศูนย์อันนี้ไม่ใช่ หนึ่งหารเก้าสิบก็ได้เก้าสิบ ตอบ เก้าสิบ หรือเป็นทศนิยมก็คือ เก้าสิบจุดศูนย์ นะคะ มา นักเรียนพอเข้าใจยังคะนักเรียนถ้ามีเวลาว่างๆขอให้นักเรียนไปทำข้ออื่น นะคะมีทั้งตั้งหลายหน้า นะคะอ่ะก่อนจะไปก่อนจะจากไปให้นักเรียนทำ นะ ให้นักเรียนทำ ทำกิจกรรมในหนังสือแบบหัดเล่มหนึ่งหน้าแปดสิบเก้าข้อหนึ่งถึงข้อหกนะคะ และเพิ่มเติมนักเรียน คนไหนที่ไม่ผ่าน การ สอบตัวชี้วัด นะคะครูมีลิงก์ให้ท้ายบทนี้ เวลาเหลือนะคะให้ไปทำคอ หนึ่งจุดหนึ่ง ป หกทับเจ็ด หาผลลัพธ์ของการบวกลบคูณหารละคนของเศษส่วนและจำนวนคละสิบข้อสิบคะแนนนะคะ นักเรียนขอให้นักเรียนโชคดีทุกคนสวัสดีค่ะ